มีแจ็คต้องมีโรสด้วยผมโสดมาตามหารักนะครับ
โอ้ มีแจ็คต้องมีโรสนะครับ
เออ
ผมโสดมาตามหารักไอ้ยะ นี่ไม่ธรรมดา
แต่เขารู้ใช่ไหมว่าแจ็คกระดอสั้น
สำหรับคุณแม่ที่จินตนาการว่า อยากอุ้มหลานแบบ ตาน้ำข้าวลูกครึ่งอะไรอย่างนี้ อยากมีหลานแบบเป็นหลานลูกครึ่ง
สายฝอโอ้ยรอมานาน
เพราะนั้นจับตาดูหนุ่มโสดคนนี้ให้ดีหนุ่มโสดคนต่อไป
Get a little baby, you look amazing. I said it, I meant it, and I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little love, get a little, get a little. What you gotta do, what you gotta do. What? Did somebody just say hello? Nah, I'm flying Han style, solo. Do you like that Star Wars reference, baby? There's more where that came from. Catch a movie later? Guess I'll see you around. I got a busy week too. I'm watching X-Files. Could be the Mai Tai doing things, but hey, you know what? I'm calling that a win. My mom says love's not easy. Just keep your head held high. People will find you pretty. I just wonder where they are. I got one extra ticket. Do you like comic
สวัสดีครับ
Someone must think I'm pretty. Fly right
สวัสดีครับ
Maybe I'm going crazy.
สวัสดีครับ
Can't catch a break lately. And I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little baby. You look amazing. I said it, I meant it. And I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little love. Mr. Spock.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยังไงไม่รู้แล้วนะ แต่ไหว้สวยนะ ปกติชาวต่างชาติก็จะไหว้ไม่ค่อยเป็นก็จะ อะไรอย่างเงี้ยนี่กันมาเลยโอ้โหขึ้นหน้าเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไหว้เป็นเลยโอเคเดี๋ยวเช็คก่อนว่าคุยกันลำบากหรือเปล่าพูดไทยได้ไหมครับ Can you speak Thai?
ได้ครับพี่
ได้โอ้ได้ครับพี่ สบาย
ชัดมาก
ได้ครับพี่ และไทยมากได้ครับพี่
Yeah, I can smoke English.
Speak ครับ
นี่เหรอ
ไม่ใช่สมองครับโอ้ยคุณขายหน้าประเทศชาติหมด โอเค รู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกยังไง
มีความสุขมากนะครับโดดเด่นนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำอันนี้
เขามีความสุขนะเขาไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนเลย
ตั้งแต่มาเมืองไทยคุณยังไม่เคยมีการเลือกผู้หญิงเลยเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่เคยมาเทคมีเอาแซ่
โอเคค่ะ
คุณนี่ก็ชอบถามอะไรให้ขายหน้าประเทศชาติ เอาละแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแจ็ค แจ็คเฟอร์กูสันนะครับ มีแจ็คต้องมีโรสด้วยผมโสดมาตามหารักนะครับ
โอ้ มีแจ็คต้องมีโรสนะครับ
เออ
ผมโสดมาตามหารักไอ้ยะ นี่ไม่ธรรมดา
แต่เขารู้ใช่ไหมว่าแจ็คกระดอสั้น
ไม่ใช่แนะนำสกุล เอาล่ะคุณ